เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่อัดแน่นด้วยความคาดหวัง แฟนฟุตซอลไทยต่างเฝ้ารอค่ำคืนแห่งการพิสูจน์ศักดิ์ศรี เมื่อทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีลงสนามพบกับคู่ปรับสำคัญจากอาเซียน เกมนี้ไม่ใช่แค่ สาม แต้มแต่คือการตัดสินชะตาการเป็นแชมป์กลุ่ม A และตั๋วสู่รอบต่อไปของศึกฟุตซอล U สิบเก้า อาเซียนทุกจังหวะจึงเต็มไปด้วยความกดดัน ความเร็วและอารมณ์ที่พุ่งทะยานตั้งแต่วินาทีแรก ไทยเปิดเกมด้วยรูปแบบการยืนพื้นที่ที่เน้นความรัดกุม รับแน่นแล้วสวนกลับเร็วใช้ความคล่องตัวและการเคลื่อนที่สลับตำแหน่งเพื่อดึงแนวรับคู่แข่งให้ออกนอกลาย แต่ฝั่งเหงียนก็เตรียมตัวมาดีไม่เปิดพื้นที่ง่ายๆและอาศัยเกมเพรสซิ่งสูงกดดันตั้งแต่แดนบน ทำให้จังหวะต่อบอลของไทยในช่วงต้นยังไม่ลื่นไหลเท่าที่ควร เกมช่วง สิบ นาทีแรกจึงเป็นการหยั่งเชิง วัดพลังและทดสอบความอดทนของทั้งสองฝ่าย กระทั่งจังหวะพลาดเพียงเสี้ยววินาที ไทยเสียการครองบอลกลางสนามก่อนโดนสวนกลับอย่างรวดเร็วลูกยิงจังหวะแรกถูกบล็อกแต่บอลกระดอนเข้าทางผู้เล่นฝั่งตรงข้ามซัดซ้ำไม่เหลือ เสียงเฮของกองเชียร์คู่แข่งดังสนั่น สกอร์ขึ้นนำสร้างแรงกดดันมหาศาลให้ทัพช้างศึกน้อย ทว่าภาพที่เห็นชัดคือสายตาของนักเตะไทยที่ยังไม่ถอดใจ พวกเขาหันมาปลุกใจกันเองรวบรวมสมาธิและเริ่มตั้งเกมใหม่ด้วยความแน่วแน่ หลังเสียประตูไทยปรับจังหวะการเล่นให้เร็วขึ้น กล้าเสี่ยงมากขึ้นในพื้นที่สุดท้าย การสลับบอลจากซ้ายไปขวาเริ่มทำได้ต่อเนื่อง เกิดช่องว่างระหว่างลายรับของคู่แข่ง จังหวะยิงเริ่มมีให้เห็นมากขึ้น แม้จะยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู แต่สัญญาณแห่งการคัมแบ็กเริ่มชัดเจน เกมเริ่มเดือดเมื่อการเข้าปะทะหนักขึ้น ฟาวล์สะสมกลายเป็นอีกปัจจัยที่ทั้งสองทีมต้องระวัง ความพยายามของไทยเริ่มส่งผลในช่วงกลางครึ่งแรก จากจังหวะคิกอินที่ซ้อมมาอย่างดี บอลถูกหยอดเข้ากรอบเขตโทษก่อนมีการไขว้หลอกเปิดทางให้ตัวสอดขึ้นมายิงเต็มข้อ บอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเด็ดขาด เสียงเฮของแฟนไทยระเบิดออกมาความหวังกลับคืนสู่สนามอีกครั้ง สกอร์กลับมาเท่ากันเกมเปิดหน้าแลกมากขึ้นและอุณหภูมิความมันก็พุ่งสูงตามไปด้วย เมื่อเกมไหลลื่นขึ้นความมั่นใจของไทยยิ่งเพิ่มขึ้น นักเตะดาวรุ่งหลายคนแสดงให้เห็นถึงความกล้า ความนิ่งและวุฒิภาวะเกินวัยการคุมจังหวะในพื้นที่แคบการเล่น หนึ่งสอง ที่แม่นยำและการเคลื่อนที่โดยไม่ต้องใช้บอล ทำให้รูปเกมเริ่มเอียงมาทางฝั่งไทย แม้คู่แข่งจะพยายามสวนกลับด้วยความเร็ว แต่แนวรับไทยอ่านเกมได้ดีตัดบอลได้หลายครั้งและเปลี่ยนเป็นโอกาสโต้กลับทันที ก่อนหมดครึ่งแรกความผิดพลาดเล็กน้อยของคู่แข่งกลายเป็นโอกาสทอง ไทยฉกบอลได้ในแดนบนก่อนจะจ่ายทะลุช่องให้ตัวริมเส้นสอดเข้าไปยิงมุมแคบบอลชนเสาในก่อนเด้งเข้าประตูเสียงเฮดังลั่นสกอร์พลิกขึ้นนำเป็นครั้งแรกบรรยากาศในสนามเปลี่ยนจากความกดดันเป็นความฮึกเหิม นักเตะไทยฉลองกันอย่างมีสติเพราะรู้ดีว่างานยังไม่จบ ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความดุดันยิ่งกว่าเดิม ฝั่งเหงียนต้องเปิดเกมรุกเพื่อทวงประตูคืน ขณะที่ไทยเลือกเล่นอย่างมีวินัย รอจังหวะสวนกลับที่ชัดเจนเกมรับของไทยถูกทดสอบอย่างหนักจากการยิงไกลและการเคลื่อนที่เร็วของคู่แข่ง แต่ผู้รักษาประตูไทยโชว์ฟอร์มสุดยอด ป้องกันลูกยากได้หลายครั้งสร้างความมั่นใจให้เพื่อนร่วมทีมอย่างชัดเจน เมื่อเวลาผ่านไปความเหนื่อยล้ากลายเป็นศัตรูสำคัญ ฟาวล์สะสมเริ่มเพิ่มขึ้นโค้ชไทยตัดสินใจปรับแท็กติกส่งผู้เล่นที่มีความมสดลงมาเพิ่มพลังในแดนกลาง การเปลี่ยนตัวครั้งนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เกมของไทยกลับมาคุมพื้นที่ได้อีกครั้ง การต่อบอลเริ่มนิ่งขึ้นลดความเสี่ยงและค่อยๆบีบพื้นที่คู่แข่งให้แคบลง จังหวะสำคัญเกิดขึ้นเมื่อคู่แข่งตัดสินใจเล่น power play หวังทวงประตูคืนแต่การจ่ายบอลพลาดเพียงครั้งเดียวเปิดโอกาสให้ไทยตัดบอลได้กลางสนาม ก่อนยิงไกลเข้าประตูโล่งๆอย่างเยือกเย็นประตูนี้ไม่เพียงเพิ่มสกอร์แต่ยังทำลายความหวังของคู่แข่งอย่างชัดเจน เสียงเชียร์ ไทยแลนด์ ดังต่อเนื่องทั่วสนาม ช่วงเวลาที่เหลือไทยเล่นด้วยความมั่นใจสูงคุมเกมอย่างชาญฉลาดใช้ประสบการณ์และวินัยทีมรักษาสกอร์ ไม่เร่งไม่ลนและไม่เปิดพื้นที่ให้โดนสวนกลับ แม้คู่แข่งจะพยายามฮึดสู้จนวินาทีสุดท้าย แต่แนวรับไทยยืนตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยม ทุกการบล็อกทุกการสกัดล้วนสะท้อนถึงการทำงานหนักและการซ้อมที่เข้มข้นมาตลอดทัวร์นาเมนต์ เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมกับพาพนักเตะไทยทรุดลงกับพื้นด้วยความดีใจและโล่งอก ชัยชนะนัดนี้ไม่ใช่แค่การแซงชนะที่สะใจ แต่คือการยืนยันศักยภาพของฟุตซอลไทยรุ่นใหม่ การเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ คือรางวัลของความพยายาม วินัยและหัวใจนักสู้ของทุกคนในทีม ภาพการจับมือขอบคุณแฟนบอลและรอยยิ้มที่เปื้อนเหงื่อสะท้อนถึงความหมายของคำว่าทีมเวิร์กอย่างแท้จริง นักเตะหลายคนอาจยังเป็นเพียงดาวรุ่ง แต่สิ่งที่แสดงออกมาในสนามคือความเป็นมืออาชีพ ความรับผิดชอบและความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะพาฟุตซอลไทยก้าวไกลในระดับนานาชาติ ชัยชนะครั้งนี้ยังส่งสารสำคัญถึงคู่แข่งในอาเซียนว่า ไทยยังคงเป็นมาตรฐานของฟุตซอลภูมิภาค การพัฒนาเยาวชนอย่างต่อเนื่องการให้โอกาสลงสนามจริงและการปลูกฝังแนวคิดที่ถูกต้องตั้งแต่อายุยังน้อย คือรากฐานของความสำเร็จในระยะยาว เมื่อแสงไฟในสนามค่อยๆดับลงเรื่องราวของเกมนี้จะยังถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในแมตช์ที่มันและดราม่าที่สุดของทัวร์นาเมนต์ จากการตามหลังสู่การแซงชนะจากความกดดันสู่ความภาคภูมิใจและจากเด็กหนุ่มธรรมดาสู่ฮีโร่ในหัวใจแฟนฟุตซอลไทยทั้งประเทศ เส้นทางยังไม่จบแต่ค่ำคืนนี้คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าฟุตซอลไทยยังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า